Ladies and gentlemen.
สวัสดีครับ ผมช้าง TheReporterAsia นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของ Hyundai Mobility Thailand นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเอ่อ Hyundai Mobility Thailand เนี่ยมีการประกาศราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับ สามถึงสี่ รุ่นใหม่ ก็เป็นราคาที่ต่ำกว่าล้านอยู่ถึง สอง รุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเอ่อประกาศราคาเนี่ยพร้อมฟังก์ชันฟีเจอร์ของรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้าง ที่บูธของ Hyundai Mobility Thailand ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับ
มา Hyundai Mobility Thailand เราได้มุ่งมั่นมอบประสบการณ์ใหม่ๆ ในการขับขี่ที่เหนือระดับอย่างต่อเนื่องเลยครับ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราพร้อมที่จะนำเสนอยานยนต์รุ่นใหม่ถึง สี่ รุ่นก่อนใครครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากคันที่อยู่ด้านขวามือผมนี้ครับ นี่คือ Ioniq หก รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นล่าสุด เจ้าของรางวัล Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เพราะฉะนั้นคันนี้สุดยอดมาก ๆ ผลิตขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของ อี จี เอ็ม พี มีดีไซน์ที่ลู่ลมครับ แต่ยังเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เป็น D segment คงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Ioniq ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายในแบบ Parametric Pixel แอล อี ดี ครับ ห้องโดยสารภายในมีพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายมาก ๆ ด้วยฐานล้อที่ยาวถึง สองจุดเก้าห้า เมตร เพียบพร้อมด้วยฟีเจอร์เพียบพร้อมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาซันรูฟ ไฟ Dual Ambient Mood Light จอแสดงผลขนาดใหญ่ รวมถึงลำโพง Bose ด้วย Ioniq หก คันนี้ครับขับเคลื่อนด้วยพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ range การขับขี่ไกลมาก ๆ คือ ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรครับ ด้วยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งเป็นการทดสอบบนท้องถนนจริงนะครับ ไม่ได้ในห้องแลบ การชาร์จ ดี ซี Charger รับแรงได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ และสามารถชาร์จภายใน สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นครับ นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเอกสิทธิ์ของ Hyundai ครับ นั่นคือ Hyundai Smart Sense ก็มาเพียบพร้อมกับคันนี้ครับ และถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านจะได้พบกับ Hyundai Ioniq หก คันนี้ครับ และถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ นั่นคือการประกาศราคาของ Ioniq หก ครับ Ioniq หก คันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ครับ ราคานี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาอนุมัติโครงการ อี วี สามจุดห้า นะครับ น่าสนใจมากๆครับสำหรับรถคันแรกของเรา คันต่อมาครับ อยู่ด้านซ้ายมือผมนี่เอง ไปให้สุดได้ทุกทางกับ Hyundai Creta Alpha ครับ รุ่นนี้สานต่อความสำเร็จจาก Black Edition รุ่นพิเศษจำนวนจำกัดในครั้งที่แล้ว ที่ขายหมดอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ และในปัจจุบันก็ยังมีแฟนๆ เรียกร้องอยากจะได้ Black Edition คันนั้นอยู่ เราจึงนำเสนอ Hyundai Creta Alpha ที่พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยตัวถังสีดำด้านนะครับ Midnight Black Matte ซึ่งผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะบอกว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นรถ Mass Production ประกอบจากอินโดนีเซีย ครั้งแรกที่สามารถผลิตสีด้านแบบนี้ได้ สวยงามมากๆ ตกแต่งรอบคันด้วยโทนสีดำทั้งหมด ภายในตกแต่งด้วยอุปกรณ์เฉพาะรุ่น ไม่ว่าจะเป็นหลังคา panoramic Hyundai Smart Sense พร้อมเครื่องเสียง Bose ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ Hyundai Creta Alpha พร้อมเป็นเจ้าของได้ในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ลำดับถัดมาครับ ตามผมมาด้านนี้นะครับ เรายังมีรถ Stargazer ครับ ซึ่งถือว่าเป็น บี เอ็ม พี วี ยอดนิยม ในวันนี้เราเปิดตัว สอง รุ่นด้วยกัน คือ The New Stargazer เอ็กซ์ ซิกซ์ และ เอ็กซ์ เซเว่น สำหรับรุ่น หก ที่นั่งจะใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ ซิกซ์ และ เจ็ด ที่นั่งใช้ชื่อว่า เอ็กซ์ เซเว่น ครับ โดดเด่นด้วยทางเลือกตัวถังสีใหม่นะครับ เป็นออปชั่นเสริมพิเศษ ด้วยสี matte เช่นเดียวกันจากโรงงานประกอบในอินโดนีเซียของเรา คือ Optic White Matte และ Gravity Gold Matte เพิ่มเติมจากสีที่มี offer อยู่แล้ว ซึ่งสีพิเศษนี้เพิ่มเงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ภายในนะครับ มีเครื่องเสียง Bose Premium Sound System ด้วย มั่นใจไปด้วยระบบ Hyundai Smart Sense ไปอีกนะครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มาพร้อมเช่นเดียวกัน และ The New Hyundai Stargazer สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา สำหรับรุ่น เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เซเว่น เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ เอ็กซ์ ซิกซ์ ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ รถรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Hyundai นั่นคือ ดี เอ็ม พี วี Staria ในวันนี้มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบ พร้อมมาตรฐาน Euro ไฟว์ มาเรียบร้อยแล้ว ภายนอกนะครับได้มีการปรับโลโก้ Hyundai จากรูปแบบ สาม มิติเป็น สอง มิติให้มีความทันสมัยมากขึ้น สำหรับรุ่นพรีเมียมมีการเพิ่มเสาอากาศแบบ shark fin แล้วก็ล้ออลอยเป็นแบบดำ high gloss ภายในเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับ The New Hyundai Staria Euro ไฟว์ พร้อมให้ท่านเป็นเจ้าของได้ในราคา สำหรับรุ่น Staria Trend S ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และ Premium สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ และแน่นอนที่สุดครับ เราก้าวเข้ามาหนุนแซงสู่ในงานมอเตอร์โชว์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบการดำเนินการของ Hyundai Mobility Thailand ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ เรามีแคมเปญสุดพิเศษในงาน ให้คุณเป็นเจ้าของ Hyundai ได้ง่ายมากขึ้นครับ ทั้งอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนในรุ่น Staria หรือส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในรุ่น Stargazer และ Creta พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและฟรีค่าแรงเช็คระยะด้วย ข้อเสนอพิเศษทั้งหมดนี้สำหรับลูกค้าที่จองและส่งมอบภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นครับ แน่นอนครับ ในส่วนของ Ioniq เราเอง ก็มีโปรโมชั่นแพ็กเกจบริการหลังการขายสุดพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าแรงเช็คระยะตลอด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีบริการ Charge Anywhere Service จำนวน สอง ครั้งต่อปี นาน ห้า ปี ฟรีบริการรับส่งรถเข้าศูนย์บริการนะครับ Pick Up Delivery Service จำนวน สอง ครั้ง สอง ปี ฟรีบริการยกและลากไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดระยะทาง แบตเตอรี่หมดก็นำไปชาร์จได้เช่นเดียวกันนะครับ ในระยะเวลา ห้า ปี ฟรี Home Charger พร้อมค่าแรงค่าติดตั้ง รับประกันนานถึง สาม ปีครับ และสุดท้ายก็คือการรับประกันแบตเตอรี่ High Voltage แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขอเน้นย้ำถึง vision ของ Hyundai Mobility Thailand ครับ เรามุ่งมั่นที่นำเสนอนวัตกรรม และเทคโนโลยียานยนต์ระดับโลก มาให้ลูกค้าชาวไทยได้สัมผัส พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการที่แตกต่างอย่างสมบูรณ์แบบ ในฐานะแบรนด์ยานยนต์พรีเมียม ที่จะอยู่เคียงข้างลูกค้าทุกท่านบนเส้นทางครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ